ฮัลโหล test ฮัลโหลน่าจะได้ยินนะครับ ก็สวัสดีครับ ก็ อยู่กับ เกมดี อีกครั้งนะ น่าจะได้ยินแหละเนาะก็มาอยู่กับเกมที่ ไม่ได้ลงนานเลย นะครับ เพราะว่าหลายปัจจัยมากมายเลย นะครับ ก็ เนื่องจากอย่างแรกเลยคือหนึ่งเลยอะก็เน็ตนี่แหละฮะ เน็ตมันตัดเข้าตัดออกบ่อยนะช่วงนี้ฝนตกด้วยทำให้ สัญญาณไม่ค่อยจะดีเหมือนที่ผ่านมาแล้วก็ลงอะไรแทบ ไม่ค่อยจะได้ นะครับ ก็ หลังจากนี้ก็ทำได้แค่ลงคลิปแล้วล่ะครับ ตอนไลฟ์นี่คงจะไลฟ์ไม่ได้แบบตอนเดิมๆที่ผ่านมาละ ก็มาอยู่กับเกม War Thunder ครับเกมฟรีเกมมีคุณภาพเกม ที่คุณสามารถหาโหลดได้ทั้งในไกจินใน Steam นะฮะ แล้วแต่ผู้ประสงค์จะเล่นนะฮะ เรามาอยู่กับรถถังที่ใช้ปืนแบบเดียวกันกับ ที่คลิปที่แล้วได้ทำไปนั่นคือเจ้าอาคิริส ที่ทำไปแล้วนะฮะ อาคิริสนะครับอาคิริสก็ทำไปแล้วครับก็สามารถไปหาดูกันได้ วันนี้มาถึงคิวของรถถังที่ผมเคยกล่าวไว้ในคลิปที่แล้วฮะนั่นคือตัวที่จะมาแทนเจ้าอาคิริสนั่นเองที่มีบทบาท ดีกว่าอาคิริสหลายเท่าแล้วก็ นะฮะมันจะกลายเป็นรถถังขวัญใจของชาวอังกฤษแล้วก็อยู่คู่กับสงครามนี้ไปอีกนานนะครับ สร้างชื่อเสียงแล้วก็ คนจดจำมันในฐานะของ Sherman Firefly นั่นเองหรือ ชื่อที่แปลตรงตัวแล้วคือ Sherman หิ่งห้อยนั่นเอง นะครับ คันนี้ครับก็ พูดถึงอย่างแรกก่อนเลยคือสเปคในนี้ก่อนแล้วค่อยไปถึงประวัติคร่าวๆแล้วก็ค่อยไปที่ข้อดีข้อเสียแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยที่ ผมจะมาแลกเปลี่ยนกันเพราะผมเล่นคันนี้ถือว่าเล่นดีมากนะครับ ผมให้คันนี้ ในจัดประเภทแบบใช้ปืนขนาด7 พอร์เดอร์เนี่ย คันนี้ได้อยู่อันดับ2นะฮะอันดับ1ก็ผมจะให้ไปที่ Centurion นะฮะเจ้า Centurion ซึ่ง Centurion อาจจะเป็นคันต่อไปที่จะทำคลิปในอนาคตนะฮะเพราะ Centurion ก็มีหลายรุ่นเหมือนกัน มีทั้งรุ่น1รุ่น3แล้วก็รุ่น10นะฮะมีรุ่น5ด้วยแต่จะทำ ทีตอนหลัง ครับวันนี้มาถึงเจ้าของ Sherman Firefly Sherman หิ่งห้อยนะ Sherman Firefly เจ้า Firefly เนี่ยฮะนะครับก็อยู่ rank 3นะฮะ mileage 47ครับก็ใช้ปืนขนาด 76 มม นะรุ่น QS7 Potter Cannon กระสุนได้ 80 นัด นะครับ มีปืนรองเป็นปืน M2HB นะฮะขนาด 12.7 นะครับอยู่ด้านบนแล้วก็ปืนขนาด 7.62 ฮะรุ่น L3A1 นะฮะหรือถ้าเราให้เราเข้าใจกันนะครับก็คือปืนแบบตระกูลแบบ M119 เนาะนะครับ ปืนตระกูล M119 ของอเมริกานั่นเองแต่ว่าอังกฤษเขานั่นฮะถือว่าลิขสิทธิ์มานะฮะ แล้วก็มี Smoke Grenade ครับ6นัดนะฮะก็ยิงผ่านตรงนี้ นะครับท่อเล็กๆนี่ นะอัตราการป้องครับคือ 20.3 ต่อวินะฮะขอไปด้วยเมื่อกี้มองฝึกมองกันดีนะ มุมกดนะฮะก็อยู่ลบ 4.5 ฮะมุมเงยก็ เงยขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่ 21 นะครับอัตราการโหลดอยู่ที่ 6.8 วินะครับเกาะด้านหน้าไปเกาะถังฮะด้านหน้า หนาอยู่ที่ 51 นะแต่ว่าความเป็นจริงมันหนาอยู่ 5.8 นะฮะเขาจะปัดขึ้นเป็น 51 เลยดีกว่าเนาะ แล้วก็ด้านข้างครับก็หนาอยู่ที่ 38 ครับแล้วก็ด้านหลังก็หนาที่ 38 มีเกราะเสริมครับถ้าคุณ modify นะแต่ถ้าคุณไม่ modify มันก็จะมีตีนขาบที่แตะเต็มรถถังคันนี้นะฮะ นะครับ เกราะป้อมครับก็หนาสุดอยู่ที่ 76 ครับก็หนาตรงนี้ครับแต่ว่าส่วนข้างในมันจะเป็นการต่อไปนี้จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ข้างๆครับหนา 51นะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นการทับซ้อนหนาถึง 63 เลยตรงนี้นะครับแต่ตรงด้านหลังเนี่ยจะหนา 51เนี่ยนะ ก็คือตรงนี้ไอ้ส่วนยื่นมามันให้มันหนาขึ้นนั่นเองนะครับArmor ครับก็ armor เพชรสีก็กระสุนเปิดเกมที่เราได้มาเนี่ยกระสุนนี้ก็ เป็นกระสุน shot Mark 6ที่ได้มาต้นเกมแล้วเจาะปลาไปถึง171เลยนะฮะ นะครับ พลขับก็4คนครับก็จะมี Driver ครับ Loader Gunner แล้วก็ Commander ครับ คันนี้จะไม่มี Machine Gunner นะครับไม่เหมือนเจ้า Sherman ปกติที่จะ นั่งกัน5คนนะนี่ Sherman ปกตินะ Sherman ปกติก็จะ เนี่ยครับนั่งกัน5คนโดยเพิ่ม Machine Gunner เข้ามา แต่ว่าคันนี้ไม่มี นะครับ คันนี้มัน เป็นกึ่ง Destroyer นะฮะก็เลยไม่มี Machine Gunner นะหรือไม่มีอยู่แล้วแต่จริงมัน เคยมีแต่ว่านะฮะ เห็นไหมครับเห็นส่วนที่ยื่นมาก็น่าจะรู้แหละว่ามันเคยมี นะครับ น้ำหนักครับ 37.1 ตัน นะครับEngine Power ก็ 425 ครับ HP วงรอบ 2,850 ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรครับ ประวัติครับก็ เนื่องจากว่า เหตุการณ์ในสมรภูมิรบก็ถ้าเราทราบกันดีครับว่าในสงครามโลกที่2นะฝ่ายอังกฤษเขาเจอศัตรูตัวฉกาจนั่นคือเจ้า ไทเกอร์แล้วก็เจ้าแพนเทอร์ นะฮะซึ่งสองตัวนี้มันเป็นตัวตึงของฝ่ายเยอรมันที่อังกฤษเขารับมือยากอยู่ อังกฤษครับเขาพยายามที่จะใช้วิธีที่ ถ้าใครฟังในคลิปแล้วก็จะเข้าใจดีว่าเขาพยายามจะเอาปืน 7 ปอนด์หรือปืน QS 7 Pounder เนี่ยที่ปืนที่ทรงพลังที่สุดที่อังกฤษเขามี มาติดตั้งบนรถถังนะครับซึ่งได้มาเจ้าเป็นเจ้าอาร์เชอร์ แล้วก็เจ้าอาคิลิสนะครับแล้วก็เจ้าเวนเจอร์ แล้วก็เจ้าชาเลนเจอร์ซึ่งชาเลนเจอร์เดี๋ยวผมจะให้ผลตอนหลังนะครับ คลิปนี้พยายามจะทำให้สั้นที่สุดนะเพราะที่ว่าอ๋อคลิปการคิลิสก็ปาไป15 นาทีถือว่า นานเกินนะสำหรับคนที่มานั่งฟังแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับก็พยายามทำให้สั้นที่สุดนะให้ทำได้ นะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะปาข้อมูลเยอะหน่อยนะครับ ก็ ด้วยที่แบบเขาต้องการให้ปืนเนี้ยมาติดตั้งรถถังได้ครับก็เปิดเจ้าอะคิลิสก็ผล ตอบมาคือมันดีช่วงแรกครับแต่ช่วงหลังมันก็ไม่ดีเพราะว่าเขาพบจุดอ่อนสำคัญคือ มันต้องหันตัวถังตลอดนะฮะเลยเจอข้อเสียพอมาติดตั้งเจ้า M10 ก็เจอปัญหาเรื่องปืนมันหนักทำให้การหมุนเป้ามันแย่แล้วก็ ข้างบนมันโล่งครับใช่ไอ้สองอันนี้ข้างบนมันโล่งก็เลยเป็นเป้าของเครื่องบินได้ง่าย ส่วนเจ้า Sherman Firefly ก็มาแทนสองคันนี้ครับตอบโจทย์ดีไหมดีเกินคาดครับเพราะว่าการที่เขา เอาสิ่งที่เขามีอยู่แล้วครับมา เติมสิ่งที่ต้องการก็ตอบโจทย์ได้อยู่ครับ คือเขาเห็นว่าเขาก็มีเชอร์แมนเนาะแต่ว่าเชอร์แมนที่เขามีครับก็ ติดปืนขนาด 75 ครับรุ่น M3 ที่อเมริกาเขาใช้ครับซึ่งมันเจาะเจ้าแพนเทอร์แล้วก็ไทเกอร์แทบ ขีดข่วนในระยะไกลนะฮะ ต้องยิงด้านข้างฮะแต่ว่าด้านข้างเขาหาทุกคันก็คนก็น่าจะรู้ดีว่า เยอรมันเขาก็ไม่ได้โง่ให้หันข้างให้ยิงนะฮะ ก็เลยตอบโจทย์ว่าถ้าสู้กันอย่างนี้ก็ไม่สู้เอาปืนที่มีความน่าการเจาะ เนี่ยมาตอบโจทย์เหรอเพราะว่าเจ้าปืน QS7 Pounder ก็เจาะแรงเอาเรื่องอยู่นะถ้าคุณ ได้กระสุนช็อต Mark 8มาเล่นนะฮะเจาะ190ก็ไทเกอร์ก็สยองขวัญได้นะเนี่ย ไทเกอร์ก็ กลายเป็น ตัวที่ไม่ตัวฉกาจต่อไปนะไทเกอร์ นะครับ เนี่ย ถ้าเราเจอ Tiger แล้วเรา เล่นเป็น Sherman Firefly ก็แนะนำว่านะฮะ ช็อต Mark 8เนี่ยก็เอาเรื่องสับมัน อยู่นะครับต่อให้มันมีเกราะที่หนามาก หนาด้านหน้าเนี่ยหนามากนะแต่ว่าเจ้ากระสุนเนี้ย สามารถทำ damage ได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณคิดว่าด้านหน้าเข้าแล้วใช่ไหมแปลว่าคุณยิงตรงส่วนไหนของเจ้า เนี่ยมันโอกาสเข้าอยู่ยกเว้นด้านป้อมนะป้อมมันหนามากเห็นไหม แต่ถ้าคุณยิงตรงเนี้ย ถ้าคุณยิงโดน armor ตรงที่คุณน่าจะรู้ว่ารถถัง Tiger กระสุนเขาชอบอยู่ด้านข้าง เห็นไหมถ้าคุณยิงโดน armor มันก็จะไปทั้งคัน นะฮะ ส่วนเจ้า Panther นะฮะก็ ถึง Panther ตอบโจทย์รับมือได้ไหมก็กลางๆแล้วกันเพราะว่า มันเกาะเอียงอะเนาะเห็นไหม มันไม่เหมือนเจ้า Tiger ที่ Tiger มันเกาะมันตั้งฉากรับแรงอยู่แล้ว แต่เจ้าแฟมใช่ไหมไฟก็จะหมดปัญหาเรื่องแปลกกันนะเพราะเรามีสู่ช็อต Mark 8ปุ๊บมันก็ หมายว่า มันก็มีโอกาสที่ยิงไม่เข้าเหมือนกันแต่ คุณแก้ปัญหานะครับก็ร้อยฝั่งทางข้างเหมือนเดิมครับก็ Panther รับมือยากอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า Panther ก็ไม่ได้ใช่ตัวฉกาจจับปืน QF มาก จับฝั่งอังกฤษครับ ใช่ไหมไฟก็ เน้นทำระยะนะฮะสู้จากระยะไกลหรือตามเพื่อนแล้วก็ ที่คนน่าจะรู้สไตล์การเล่นของกุนเชอร์แมนก็คือคุณอย่าไปค่อยบวก นั่นเองคนเล่นอย่าค่อยบวกกับมันเพราะว่า เราจะเอาไปเอาทั้งหมดนี้มาพูดทีหลังนะแต่เราจะเก็บไว้ก่อน แต่ก็ครับก็ชดเชยเจ้าอาคิลิสแล้วก็เจ้าชาเชอร์ได้ อาเชอร์ ถึงจะโหลดไว นะฮะ ถอยหลังดีเพราะว่าด้านหลังคือด้านหน้าด้านหน้าคือด้านหลังเรามันหลอกรถถังคนอื่นได้อยู่ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอังกฤษเขาก็จะไม่รู้ว่า มันหันหน้าหันหลังอยู่แต่คนที่เคยเล่นอังกฤษหรือคนที่ลองกับมันมาแล้วน่าก็จะรู้ว่ามันหลอกดาวอยู่ ส่วนอะคิลิสก็จะออกคือป้อมมันหมุนช้ามากทำให้ฝ่ายเวลาเห็นตัวมันก็ อ้อมมันก็ได้ว่าจะอะคิลิสก็หมุนป้อมคงไม่ทันหรอกถึงจะหมุนปืนกลทันก็เถอะนะครับ ส่วนเจ้าเนี่ยมันกบหมดเลย มันดีทั้งหมดแต่ว่าเราก็จะพูดถึงข้อดีข้อเสียตอนนี้เลยก็ได้ นะครับ มาถึง ขออภัย มาถึงช่วงของ ข้อดีข้อเสียสำหรับผมที่ผมหยิบมันมาเล่นปลายตาเลย ข้อดีแรกครับปืน ตามเจ้าอาคิริกับอาเชอร์หรือเจ้าอเวนเจอร์เลยก็ได้ ปืนมันดุครับ แล้วคุณจะใช้ปืนดุเนี้ยถ้าคุณใช้คล่องเนี่ยคุณจะคล่องกับปืนเนี้ยอีกหลายคันเลยล่ะ บอกตรงว่า หลังคุณเล่น rank 3ผ่านไปเนี่ยคุณจะเจอเจ้าปืน QF7 Podder สักระยะเลยตั้งแต่ rank 2จนถึง rank 4พอ rank 4คุณจะได้เจ้าซิเลียนคันโปยคันหนึ่งของผมนะ ใช้ปืน QF7 Podder ครับ ส่วนเจ้าไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยคือมันกลบจุดอ่อนคันเก่าๆที่เราเคยเล่นมาก่อนอย่างเจ้าอาร์เชอร์และเจ้าอาคิลิสได้ดี นะถึงจะแลกกับ หนึ่งเลยอ่ะปืนดีแต่ว่ามันคือเชอร์แมน ทุกคนน่ารู้จักเขาว่าเชอร์แมนครับ เชอร์แมนเป็นรถถังที่ตายง่าย โดนยิงนัดเดียวก็ไปได้ทั้งคันแล้ว ส่วนรถถังทุกคันสามารถยิงมันเข้าได้หมดต่อให้มันมีเกราะเสริมมีอะไรก็เถอะ มันก็เลยต้องเด่นในข้อที่2คือมันเหมาะในการเอาไปซุ่มหรือตามเพื่อนมากกว่า คันอื่นอ่ะ ถ้าไปเจอกับพวก T34 T34 ถ้าใครเคยเล่นจะรู้ว่ามันจะเข้าแนวแบบบู๊มากกว่า นะ เพราะเชอร์แมนมันจะไม่มีเกราะรับแรงขนาดนั้นเจอไทเกอร์ยิง ส่วนเดียวก็คือส่วนตรงนี้ฮะ ก็คือส่วนที่เป็นตั้งฉากตรงนี้ ก็ลาโลครับ จับเชอร์แมน Firefly ส่วนข้อดีข้อที่3ครับคือ มันเป็นรถถังอังกฤษไม่กี่คันที่มันติดปืน M2 HB ซึ่งแบบคนเล่นอังกฤษก็น่าจะกำหมัดหลายคนเนาะเพราะว่า รถถังหลายประเทศเขาจะมีปืนกลติดป้อมติดเหนือป้อมหลายคัน นะครับแต่เจ้าอังกฤษคนที่เล่นอังกฤษก็จะรู้ว่ารถถังอังกฤษเนี่ย แทบไม่ติดปืนกลบนป้อมตัวเอง มีแต่ค่ายอเมริกาที่อังกฤษเขาซื้อมาก็จะมีไอ้เจ้า M2 อะไรมาติด ครับ และจะเป็นอย่างนี้อีกนานครับคนที่เล่นอังกฤษก็ต้องอดทนเพราะว่ามันจะไม่มีปืนกลบนป้อมเหมือนประเทศอื่นเขา เนี่ยถ้าเป็นของกึ่งอเมริกามันจะมี M2 ใช่ไหม น่าเสียดายมากกับอังกฤษอะนะคนเล่นอังกฤษได้คือต้องอดทนเพราะว่ามันไม่มีปืนกลบนป้อมตั้งแต่แรงแรกๆจนถึง ประมาณแรง5นะครับ ถ้าคุณผ่านแรง5ได้เนี่ย คุณอาจจะได้สัมผัสป้อมปืนกลที่อยู่ข้างบนแต่ว่ามันก็จะไม่ตอบโจทย์เท่ากับM2 เท่าไหร่นะครับรับรองคุณจะ ร้องไห้อยู่ ถือว่าข้อนี้ตอบโจทย์ดีกว่าคันอื่นตรงที่ว่ามันมีปืน M2 และข้อดีข้อที่4ครับก็ มันอยู่ที่ฝีมือของผู้เล่นอย่างหนึ่งเลยว่าผู้เล่นจะเล่นสไตล์ไหน จะซุ่มยิงจากระยะไกลหรือจะตามเพื่อนเป็นตัวที่เรียกว่าถ้าเพื่อนเจอปัญหาเจาะตัวนั้นไม่เข้า เราอาจจะเจาะเข้าก็ได้ เราจะเป็นตัวที่เรียกว่า เล่นได้หมดเลยนะครับ ต่อมาคือการเปรียบเทียบเลย เทียบ4คันนี้นะครับ วงเล็บว่าเทียบแค่4คันนี้พอ แต่ละคันจะมีข้อดีข้อเด่นหมดเลย เริ่มจากการเทียบระหว่างเจ้า Firefly กับ Archer Archer จะได้เปรียบเรื่องแรกครับ คือโหลดไวกว่า นะ Archer โหลด5วิครับ แต่ว่าไอเนี่ยจะโหลด6วิ แต่ว่าเจ้าเนี่ยจะได้ดีทุกอย่างเลย คือมันมีปืนกลครับ Archer ไม่มีปืนกล Sherman มี M2 HB Archer ไม่มี ครับ Archer ไม่มี smoke grenade มีแต่กระสุน smoke แต่เจ้าเนี่ยมีทั้งกระสุน smoke แล้วก็ smoke grenade นะฮะ เนี่ยมีทั้ง smoke แล้วก็ smoke grenade นะครับ ถือว่าคันนี้ชนะ Archer ขายาวเลย ต่อมาครับเจ้า Sherman เจ้า Firefly กับเจ้า Achilles นะครับ rank ห่างกันนิดหน่อยครับคือ 3.3 กับ 4.7 เนาะ rank 2เองอันนี้ rank 3มากกว่าเขาเยอะ คันนี้จะมีข้อดีหนึ่งอย่างครับ คือมุมกดเขากดได้ดีครับ-10ไอเนี่ย-4.5 นะครับ เดี๋ยวคันนี้จะมีข้อดีหนึ่งอย่างคือหมุนป้อมไวกว่าเจ้า Achilles นะครับเพราะ Achilles เนี่ยหมุนป้อมช้ามากครับ 3.8 อันนี้20คนลองไปเล่นเองคุณจะรู้สึกครับว่าการหมุนป้อมอ่ะต่างกันลิบเลย ถึงเจ้าเนี่ยจะโหลดแล้วก็ข้อนี้โหลดไวกว่าครับอยู่ที่6วิอันนี้7ถึง8วิ นะครับ เจ้านี่นะฮะเกาะ ไม่หนานะครับต่างจากเจ้าเนี่ยที่มีเกาะป้อมหนาแต่เกาะตัวถังจะพอกันทั้งคู่นะเกาะตัวถังมันจะพอกันทั้งคู่ ถึงด้านข้างจะ เชอร์แมนได้เปรียบคือด้านข้างอาจจะหนากว่าทำมุมอาจจะเพิ่มความทนได้นิดนึงเนาะแต่ก็นั่นแหละครับ ก็คือท่าของผู้เล่นที่ต้องหยิบมันไปเล่น นะครับ ต่อมาคือ พลขับ เจ้าเนี่ย4คน เจ้าเนี่ย5คนครับหมายความว่าอัตราการรอดจะสูงกว่าครับ นะในขณะที่เจ้าคนนี้อัตราการรอด มันอยู่ที่4คนนี้ ถ้า one shot ก็ตายกันเอง ต่อมาครับก็ เจ้า เนี่ยเบากว่าทำให้มันมีโอกาสคล่องตัวสูงแต่หมุนป้อมช้านะแต่เนี่ยถึงตัวมันจะหนักครับแต่ ถ้าคนเล่นมันดีจริงๆอ่ะเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะฮะ ต่อมาครับก็เทียบคันสุดท้ายครับคือเจ้า Firefly กับเจ้า Avenger นะครับ ก็จะต่างกัน ตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือเจ้า Avenger เป็นของกิจรุ่นร่วนไม่มีปืนกลอะไรเลย ก็คือไม่มี762ไม่มี M2 นะครับไม่มีเลยนะมีแต่ปืนนี่แหละฮะ แต่ว่าข้อดีของเจ้าคันนี้หนึ่งอย่างคือโหลดไวกว่าครับโหลด5วิอันนี้ 6.8 วิ นะครับ นะ มุมกด เจ้านี่-10ครับได้เปรียบแล้วบอกสับการเอาไปซุ่มได้แต่ว่าสไตล์ผมก็คือคันนี้จะออกแนวแบบ เข้ายิงหลังอย่างเดียวนะครับแต่เจ้าเนี่ยจะ ลุยหน้าลุยหลังลุยข้างได้หมดนะครับ ถึงเจ้าได้ตัวสูงกว่าก็เถอะนะถ้าเทียบตัวสูงอันนี้ตัวเล็ก นะครับ ก็คือตัวมัน เป็นราบนะไอเนี่ยมันจะเป็นตัวสูงโผล่นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องเกาะเจ้าเนี่ยจะมีเกาะที่หนากว่า เจ้านี่ฮะถึงนั้นจะมีตัวถังหนาอยู่ที่6.3เต็มตั้งฉากเนาะ แต่เจ้าเนี่ย เกาะมันเอียงครับก็อาจทำมุมอยู่75อะไรอย่างนี้ได้อยู่นะ เจ้าเนี่ยครับก็ได้เปรียบอีกหนึ่งอย่างคือ สิ่งที่หลายคนน่าจะรู้ครับนั่นคือความเร็วมันเร็วกว่าและก็ มันเป็นสไตล์การเล่นของมันอยู่ที่ว่าผู้เล่นฮะแต่ว่าผมสไตล์ผมในสองคันเนี้ยจะหยิบมาเล่นบ่อยสุดคันนี้จะเอาไว้ซุ่มคันนี้จะเอาไว้ยิงหลัง นะครับหรือ มันเป็น destroy นะแต่ที่จริงมันทั้งคู่มันเป็น medium tank นะแต่ปืนมันดุพอๆกับปืน destroy ใน rank นั้น เรื่อง rank นั้นนะปืน destroy ก็ ใน rate 4.7 ก็แทบจะไม่มีนะ destroy ส่วนใหญ่ก็จะมาปิดตั้งปืนขนาด 76 หมดเลยใน rank 2 5คุณสังเกตนะครับ นะพรีเมียมก็จะเป็นเจ้าของโปแลนด์นะ Sherman IC อันนี้ผมก็ไม่ผมเป็นสายฟรีทุกคนน่าจะทราบเนาะ ครับก็น่าประมาณนี้ครับ นะก็ถ้าใครเล่นสายนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับสายของรถถังสายอังกฤษที่เป็นปืน รถถังที่ใช้ปืนรุ่น QF นะ QF7 Ponder นะ ผมรู้แหละว่าทุกคนก็เคยผ่านมาแล้วนะครับผมเชื่อแหละครับว่า หนึ่งในนั้นที่หลายคนน่าชอบ นะฮะก็คือเจ้านี่นะครับถ้าถึงมาช่วงของที่ทำไมผมไม่เอา Challenger มาเทียบนะฮะ เจ้า Challenger นะครับก็ หนึ่งเลยที่ไม่เทียบเอามาหยิบมาเทียบเลยครับเพราะว่าหนึ่งเลย มันแทบจะดีกว่า Sherman Firefly หลายเท่านะครับแต่ข้อเสียอย่างแรกคือมันเป็นตระกูลคอเมล ก็คือเกาะมาตั้งฉากนะฮะทำให้โดนยิงได้ง่าย ถึงตัวถังมันจะหนาถึงตัวป้อมหนานะแต่ว่า นะฮะมันตั้งฉากแล้วก็อย่างที่สองคือ หาคนน่าทราบครับว่า มันเป็นรถถังที่ดีระดับ3นะสำหรับผม ที่ผมให้มันลงมาเพราะว่า นะฮะหน้าตามัน <laughs> แค่หน้าตาอย่างเดียวฮะแต่ที่เหลือมันดีครับมันน่าจะอยู่2เท่ากับไฟไฟแหละฮะแต่ว่าที่1ผมยังเป็นเซนจูเรียนนะฮะคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นของ เจ้าเซนจูเรียนแล้วนะฮะคลิปต่อไป เซนจูเรียนรถถังคันแรกครับมีเรียกว่าเป็น BT คันแรกเลยก็ได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะน่าจะ หมดปัญหาครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ